เดี๋ยวผมจะโผล่รอบทุกคนใจเย็นๆใจคำแจ้งเองครับวิคกี้หันหน้ามาหน้านหน่อยครับหันหน้าเราด้วยครับปีนี้ก็อยากจะถามนะคะถามว่าทำไมกระทรวงมหาไทยเนี Markus ่ยทำไมต้องอิสลามมาอยู่ในการปกครองใช่ไหมคะกองสลับกันแต่คนอื่นคนอื่นเข้ากันอยู่กระทรวงแต่ทำไมต้องมาอยู่ก้องสู้มาไทยไม่เข้าใจค่ะไม่เข้าใจค่ะ พราะว่าพ่อเขามาอยู่กระทรวงหัตไ์ถ่ยทุกก็ใหญ่ใหญ่ทุกอย่างแม่ข้าแม่น้ำต่างดาวมาก็ถักแบบประชาคนกองไม <ar> <Sag> ่เข <the> uh, ้ากันได้ีเอาเข้าสุดเอาอิสระต่างดาวเต็มหมดเลยน้องควันนี้ผู้ชายเลยเป็นใจแต่มีบาประชาคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมบ้านเมืองเราทำไมถึงขนาดให้ให้อิสามมาเอาเปรียบเราทุกอย่าง อะไรขออะไรก็ได้ได้ได้อิสรามขออะไรได้แต่เรื่งพูดเจ้าของประเทศผู้เสียภาษีส่วนมากขออะไรไม่เคยได้เลยเออได้หมายความว่าอย่างไรแทมไม่มองอีต่างหากพออิสลามก็ไปเป็นตัวแปลกๆเข้าไปกลัวมาแล้วเออแต่ของเราแต่งตัวดีไม่กลัวเพราะว่ามันเป็นคนดีไงถามเยอะรเราเอาเตียมมาตลอดทุกอย่างเลย มีที่ไหนห้าเปอร์เซ็นต์มาเอาเปรียบคนเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยอมเรืม่มนำรุ่มทุกอย่างเลยขอนะะขอะไรได้ต่อไปนี้คนไทยพูดไม่ยอมแล้วนะคะไม่ยอมแล้วต่อไป,รป,รป็นมาายู ไว้ขอประชาชนคืนนะประชาชนเอาไต่างได้เขาเลยไม่ใช่ง้วหอท้ดว่เขาไม่ไม่อยากเป็นคนไทยากลได้งหว่าเไม่อยากเป็นคนไทยฉับเป็นมาลายูเรากเอาแประชาชนเอาไต่างหน้าให้เขาเออทำไมเฮอกเกินมขนาดนด้พูดมาแม่ป้าก็แค้นเหมือนกันนะป้าก็นักทเกลียดเก่าเหมือนกันแต่พูดถึงว่าเข้ามาเอาเปรียบเราอย่างนี้ให้ให้ให้คนไทยประกอบกิจกับไอ้ไอ้พวก สินค้าทักหน้าตทาราตีทาราเสร็จก็มาเก็บเงินเข้าทค่พูดเถือแล้วอเจ้าของกิจการก็มาเก็บเงินกับพวกเราชฉาเงินมาไม่ได้ขายให้่างประเทศหรอกพวกอินลดมมีอะไรจนยังได้หาโอ้โหไม่โจยังไงอมตัวนี้นี่ตัวแทนจากคุพุทธชัยแดนใต้นะฮะเดือดร้อนฮะ